เหมียวเด็กน้อยว้ายนอนกับแม่สาวหล่อ กินนมเหรอ กินนมนี้แล้ว แล้วมีพัสดุมาแล้วน้องเหมียวเรารับแล้ว
ครับ เดี๋ยวก่อนเร็วๆครับ
ครับขอบคุณครับ น้องเหมียวรอรับพัสดุแล้วพัสดุมาแล้วเหมียว เหมียวพัสดุมาแล้ว มีพัสดุมาแล้วครับเป็น พัสดุอาหารน้องแมวส่งมาจากคุณโยมวรรณดาเชี่ยวสกุลวังทองหลาง ทุกๆวันพุธตอนนี้วันพุธมาอีกแล้วครับน้องๆเหมียวได้กินอาหารกันแล้วส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโต พุทธสถานวัดปงชัยตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปางครับก็ขออนุโมทนาสาธุ เปิดกล่องแล้วเหมียวแล้วเปิดแล้วครับ แกะมาแล้วโอ้เป็นอาหารน้องเหมียว และมีข้าวสารด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุซึ่งคุณโยมวรดาก็ได้ส่งมาให้น้องๆเหมียว ทุกๆวันพุธทุกๆสัปดาห์เช่นเดิมเช่นเคยครับ นอกจากนี้ก็ยังส่งปัจจัยมา ร่วมซื้อเชือกซื้อตะข่าย ป้องกันไก่ไป กิน ข้าวของชาวบ้านด้วยเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลนี้จงอำนวยพรให้คุณโยมวรดาเชี่ยวสกุลพร้อมครอบครัวญาติมิตรพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพระรัง อันนั้นน้องเหมียวเดี๋ยวหลวงปู่แกะให้กินนะลูกเนอะรอแป๊บนึงนะครับ ครับแกะให้น้องๆเหมียวกินนะ <laughs> น้องเหมียวกินกันใหญ่เลยครับ กินกันจุ๊บจุ๊บจับจับกินกันใหญ่เลย มากินกันกินกันครับกิน สำหรับเหมียวที่ไม่ตื่นนอนหลับอยู่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวถึงเวลาอาหารมื้อเย็น ก็จะคลุกกับข้าวอร่อยๆให้น้องเหมียวกินกันนะ นี่เปิดให้กิน เป็นสินน้ำใจที่น้องเหมียวสาวเฝ้ารอตรงนี้ครับโอ้รอ ดาราหน้ากล้องก็จะได้กิน ก่อนเขาเนาะ ครับ น้องๆเหมียวเดี๋ยวค่อย กินตามรอบเวลาครับก็ขออนุโมทนาสาธุ